ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ นี่จากสิทธิ์อยู่ที่สวนดงเจริญชัยนะครับ จะได้เก็บแล้วนะครับ สาม เอ หมดเลยนะครับ มามีคำบรรยายนะฮะ ใหญ่รับรองว่าใหญ่นะครับ กันใหญ่กันทั้งนั้นนะครับ เก็บแล้วเราก็จะเริ่มฟื้นฟูต้นเลยนะครับ เนี่ยครับ มูเฮาก่อหน่วยแล้ว ปุ๊กหนึ่ง อ่ะ นะครับ ป้าโถ จะหักแต่นะครับเนี่ย ดู โคโล เนี่ยครับดงเจริญชัยเนี่ยครับ อ๋อ ขอบไม้กำเนี่ยอ๋อ อินดูนะครับเดี๋ยวต้องได้สั่งคนงาน นี่เห็นกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งนี้ประมาทไปได้นะ ประมาทไปได้ ด้วยประการทั้งปวงนะครับ จะหักแน่ๆถ้าบากอม อันนี้เนี่ยครับ มัน อลังการงานสร้างขนาดครับกิ่งมันอยู่นี่นะครับ นี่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 กิ่งนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวต้องบอกคนงานแล้วเอาไม้ค้ำอี้นี่สุ่มเสี่ยงนะครับ ปุ๊กนี้มันจะ <laughs> จะถ้าใดที่ผมผมจินตนาการมาถูกนะครับ มันจะกี่ร้อยอะนะครับเนาะ อ่ะนี่ก็เขาจะได้เก็บกันแล้วนะครับ สีสันนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ สีสันนี่โอเค สีสันนี่ นะครับ สวัสดีพี่น้องตังแม่ขจานตัวตังแป๊วตัวตังหลีตัวนะครับ ส่วนไหนใกล้เก็บกันพวกละนะครับ เนี่ยครับดงเจริญชัยนะครับที่อาจารย์ประสิทธิ์มาลาศาสตร์นะครับ เนี่ย เป็นไดพ่องนะครับ หน่วยใหญ่นะครับ ต้นนี้ผมแต่งกิ่งนี่จำได้อยู่นี่ นะครับ พอพอหน่วย พอหน่วยก่อนครับพอหน่วยก่อน ขนาดอะครับ โอ้ คือ เนี่ยพอพอแล้วครับเนี่ย เนี่ย กึดพอแล้วครับกึดพอแล้วครับเนี่ย อ่าไม้กำนี่พอโอเคได้อยู่นะครับ ไข่ที่แม่ลำไยติดนัก หน่วยจะมาใหญ่ถามผมนี่ ดงเจริญชัยคือคำตอบนะครับ ก็อยากจะบอกกับพี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับ สู้ๆกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ นะครับ นะครับ วันนี้อาจารย์ประสิทธิ์มาลงพื้นที่ที่ดงเจริญชัยจะเก็บแล้วนะครับ วันสองวันนี้เราจะเก็บกันแล้วนะครับ ลำไยงามขนาดนะครับ ผมมาแล้วใจขนาดนะครับมาแล้วใจปุ๊กเนี่ยครับ มัน ปุ๊กเนี่ย ผมมาแล้วใจโอ้ มัน เพื่อภาพมันบรรยายนะครับ อ้วนอ้วน อ้วนมาที่อาจารย์นี่ครับเหรอ มาที่อาจารย์นี่ก่อน ให้ก่อน เจ๊อยู่ไหน เดี๋ยวหา ไม้กำมานี่สักหน่อยเนอะ เอาละครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ สู้ๆนะครับ
นี่เหรอ